เอฟ ซี สาวไม่ห้างลูกติดแล้วขอเขามาว่ามีมีเซลล์หนุ่มหล่อที่จะดูแลลูกค้าเป็นพิเศษไหมกำลังจะซื้อรถ
แบบพระเอกพระเอกลิเกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออใช่เขาดี
อยากจะได้แม่ยก
เออ <laughs> อยากจะได้เซลล์ที่แบบว่าผู้ชายหน้าตาดีๆเอ่อเอาอกเอาใจ
เออ
นะจะได้แนะนำรถให้สำหรับนะลูกค้าหน่อยเขาบอกเขาบอกไม่ไม่ขอซื้อรถกับผู้หญิง
อ่า อ๋อ
อยากจะซื้อรถกับผู้ชาย
ไม่ชอบผู้หญิงว่างั้นอ่าแต่ผู้ซื้อผู้ชาย
เออ เออ
อ่ะมีหนึ่งคน top
แนะนำหน่อยนะ ไม่ใช่
top sales
top sales ด้วย
top sales ไป เอามามาเอายืนยืนยืน
โอ้โห
เอามายืนนี้เอายืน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 นะ เอามึงน้ำก็หกเลยฮะ อ่ะแนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมเซลบอยครับผมอ่าเซลบอยดีดีที่สุดนะครับ
อ่าทำไมพูดใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆพูดเซลบอยที่สุดนะ
ครับผม
อ่ะเป็นใครมาจากไหนทำอะไร
อ่าผมก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นเซลล์มาก่อนครับผมแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ดีที่สุดครับผม
อ่า
อืม
อ่
ย้ายมาประมา
อ่ะ
า
ณเก้าเดือนแล้วครับ
อาชีพเป็นเซลล์มาโดยตลอดเลย
ครับผม
อ๋อ
ย้ายมาเก้าเดือน
ครับผมก็
ได้เดือนละแสน เออเคยเคยขายได้มากสุดกี่คันที่เนี่ย
สิบสองครับผม
สิบสอง
อืม
แล้วเดือนนี้กี่คัน
เดือนนี้ใช่ไหมครับ
มองอะไรมีตัวเลขเหรอ
อ่าอันนี้น่าจะประมาณมาประมาณประมาณเอ่อเจ็ดคันแล้วครับ
<laughs>
หกเจ็ดคัน
อ่า
ไม่แล้วเป้าล่ะเป้าเป้า
เป้าสิบห้าครับผม
สิบห้าไม่เอายี่สิบ
ครับผม ก็จะทำให้ได้เต็มที่ครับผม
เออเรียบร้อยแล้วกันครับ กูเลยไม่กล้าห้าวใส่เลยค่ะ
<laughs>
นะอันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคน
อ่า
ที่แฟนผมทัก
อ่า
และแม่งไปทำจริงๆคือแฟนผมทักให้เปลี่ยนเบอร์
อ่า
ก็พูดถึงชีวิตไอ้นี่ก็เอ้ยจริงครับอย่างนั้นครับอ่ะจริงไหมตอนที่แฟนผมพูด
ชีวิตอาภัพมาอยู่ที่นี่ไม่เจริญรุ่งเรืองขึ้นเขาแนะนำไปทำอะไรบ้าง
เออ คือ เออ
อ่าไป ทำไปไปทำจมูกให้ตรงครับผม
อ่า
ไปทำจมูกก็แต่ก่อนดั้งไม่มีใช่ป่ะแล้วก็ไปทำดั้งถูกป่ะ
ครับผม อ่า มันเอียงนิดนึงครับผม
เออให้ไปทำดั้งบอกไปใช่ป่ะ
ครับ
สามวันมั้งสามสี่วันมั้งไปทำเลย
อ่า
นี่กูเห็นเหี้ยอะไรแปะจมูกวะกูก็ตกใจไอ้เหี้ยไปทำจริงๆแล้วคือเราเป็นผู้ชายอะศัลยกรรมอะแม่งห่างไกลมากแต่นี่แบบไปทำเฉยเลยนะ
อ่า
เออแล้วหลังจากนั้นมายอดก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเบอร์ได้เปลี่ยนไหม
ครับผม อ่าคุณยาดาอ่าเปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนแล้ว
ครับผม
เออเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนหรือยังไง
อ่าแกบอกให้เปลี่ยนวันที่สิบแปดครับ
โอ
อ๋อโอ้เคได้เบอร์มาแล้วแต่ว่าเบอร์เนี่ยก็มีเลิกด้วย
ครับผม
นะ
ตอนแรกใส่เบอร์เก้าไปจังไหนคุยบ่ค่อยจบคือจังไหน
อ่าลูกค้า
ลูกค้าบ่ติดอกติดใจกันจังไหน
เอ่อลูกค้าเขามาหลายครับแต่ว่าลูกค้ามักยกเลิกไปหลายเรื่องครับผม
<laughs> แม่ยกยกเลิกเซลบอย
แม่ยกบอกว่าเซลบอยพูดไม่เร้าใจเลย เซลบอยนิ่มไป ขอแบบกระโชกโคกฮากหน่อย อ่ะแต่แต่ว่าเซลบอยนะครับก็มีมารยาทแล้วก็คุยลูกค้าค่อนข้างดีนะทุกคนมีมารยาทหมดแหละแต่ว่าอันนี้จะแนวเรียบร้อยหน่อย
เออ อืม
นะใครชอบสไตล์นี้ทักหาเซลบอยได้เลยนะก็มาทุกวันผมไม่ค่อยหยุดด้วยนะเพราะที่ผมเห็น นะคนแรกๆด้วยเจ็ดโมงกว่ามาแล้วบริษัทเปิดแปดโมงนะรู้ยัง
อืม
ครับผม
แปดโมงนะ
มันมาตั้งแต่เจ็ดโมง
เจ็ดโมงสิบเจ็ดโมงสิบเอ็ดเจ็ดโมงยี่สิบ
ผมตื่นผมตื่นขึ้นมาลืมตาปุ๊บเปิดไลน์กลุ่มเนี่ยบักนี่ส่งรูปมาคนแรกอยู่
คนแรก คนแรกคนแรกตลอด
ผมยังมามาอีกนะ
เออ
เออ อืมไอคนสายแม่งกับคนเดิมๆแหละกูไม่พูดแล้วกันว่าใคร นะ
แค่บ่ายสองเอง
เออ เออ อ่ะเดี๋ยวให้เซบอยฝากถึงลูกค้าหน่อยอ่ะยังไง
present ตัวเองหน่อยดิเออ present ว่าซื้อรถซื้อรถกับผมผมได้อันนั้นได้อันนี้ผมมีอะไรดีแนะนำลูกค้าหน่อยดิ
เออ เอาภาษาลาวภาษาลาวเลย เออ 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 เอาอีสานว่าว่าอีสานเลยว่าอีสาน
อ่าเนี่ยอ่า อ่าเอา
ครับกันเอ่อ ของโปรทั้งเต็นท์นะครับเดือนนี้ก็คันกู้ได้เต็มก็จะได้มอเตอร์ไซค์คันหนึงนะครับ หากกู้บ่ได้เต็มก็อาจจะเป็นส่วนลดไปแทนคันมีเงินดาวน์เอ่อลูกค้าต้องใส่เงินดาวน์เงินดาวน์ขาดเหลือมากน้อยทำใดนะครับก็มาคุยกันได้ครับผม
เออ
อ่ามัน
นี่
จังไดเอ่อทางเต็นท์นะครับคุณคุณบิ๊กนะครับก็จะซอยให้ลูกค้าดันดันให้ลูกค้าได้รับรถทุกคันครับผม
ต้องงี้ เออ อ่าเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยนะก็จริงๆลูกค้าเข้ามาซื้อรถก่อนเนาะติดขัดตรงไหนเรื่องเงินดาวหรือจะยังไงแบบไหนมาคุยกัน
อืม อืม
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะขอให้ตั้งใจมาซื้อแล้วกันเนาะโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราจะใส่คอนแทคเสี่ยบอยให้ใต้โพสต์
อืม เบอร์โทรมีบ่เพื่อเมียยกอ่าสาวแม่ฮ้างลูกติดแล้วสนใจจะติดต่อเซลบอยโดยเฉพาะบ่ซื้อกับผู้อื่นเลยต้องซื้อกับเซลบอยผู้เดียว
เออ เออเพราะว่าทั้งเต็นท์เนี่ยรออยู่คนเดียว
เออ
นะ
เบอร์โทรผมศูนย์เก้าสองครับผม
อ่า
แปดเก้าหกเก้าห้าแปดสามครับ
อ่า
อ่า
โทรปุ๊บบ่แม่นเมียลงเมียรับนะ
อืม
<laughs> เอาโอเคงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
อ่า
อ่าสวัสดีครับ